ปัดฝุ่นไง
ทำอะไรให้ย่าลูก
ปัดฝุ่นค่ะ
ปัดฝุ่นปัดฝุ่นเสร็จทำอะไรต่อคะ
ปัดฝุ่นเสร็จก็ตัดผมค่ะ
สงสารย่าจังเลย
น้องฝัน
<laughs> อู้ย่าหลับ
ดูนี่ไง
หวีผมมาถักเปียยังถักเปียย่ายัง ไปถักเปียย่ายัง
ยังเลยนั้นต้องทำสกปรกให้เป็น แล้วก็ปู ก็ตัดถูกไปดูตัด
ตัดผมเลย
นี่นะตรงนี้นิดนึง
แล้วมันหวีอะลูก หวีแบบใหม่อะลูก
ย่าว่าจะไปตัดผมสักวันไม่รู้วันไหน
นี่ไงเราตัดผม
ผมยาวมากเลยค่ะ
ตัดให้ไหมอ่ะ
มันทำอะไรคะ
ตัดให้มันสวยลูกเป็นทรงหน่อย อันนี้หยองแหยงหมดแล้ว
ทำอะไรคะลูก สวยจังเลยทำอะไรคะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันยุ่ง
โอเคโอเคไม่รบกวนค่ะ
สวยมากเลยค่ะลูกค้า ลูกค้าค่ะ ลูกค้าลองนิ่งๆหลับได้นะคะ
<laughs>
หลับได้